สวัสดีครับ อ๊อฟ Diving นะฮะ เมื่อกี้ก็ชั่วโมงนะฮะไปตกปลาร้อนมากๆเลยนะผมนะฮะตอนนี้ก็ได้ปลามาสี่ตัวนะครับ นี่วันนี้ไม่ได้ดำยิงนะก็ ใช้เบ็ดหยดน้ำเอาตีเอานะครับแถวใกล้ๆบ้านของชาวบ้านนี่เองนะครับ ต้องขอขอโทษด้วยนะฮะที่ถอดเสื้อนะฮะไม่สุภาพแต่จริงๆมันร้อนมากๆเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูปลาดีกว่าเนาะนะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับอ่ะลองดูนะฮะ ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะฮะไอโดนะครับตัวนี้กิโลกว่านะครับตัวนี้นะ อ่ะมาลุ้นปลาตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะฮะนี่นะครับ ปลาโดอีกนะครับตรงนี้นะ อ่ะไซส์ละโลกว่านะครับ ตัวที่สามนี่ปลาอะไรกันนะครับ ไอโดอีกแล้วครับท่านนะไอตัวนี้เลี้ยงได้นะครับผมนะอ่านะครับเอาไปเลี้ยงดีกว่าเดี๋ยวนะครับ ตัวที่สี่ไอตัวนี้กิโลกว่าๆนะฮะเป็นปลาอะไรนะฮะลองดูนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับตัวนี้นะ ก็มืดแล้วนะครับตัวนี้นะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่านะครับ อ๊อฟ Diving นะตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวก็มีทริปใหม่ๆนะครับนะฮะก็เดี๋ยวไปถ่ายภาพต่างๆนะฮะแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับโอเคบ๊ายบายติดตามตอนต่อไป